แม่เลี้ยงเดี่ยวโพสต์ขายทัพพี ล่าสุดมีคนซื้อแล้ว ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีที่มีหญิงสาวทราบชื่อต่อมาคือนางสาวสุกัญญารักชาติ อายุ 36 ปี ชาวบ้านตำบลเสดียง อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ โพสต์เฟซบุ๊กขายทัพพี สมบัติชิ้นสุดท้ายในราคา 2,000 บาท เนื่องจากเจอโควิด -19 เล่นงาน ต้องตกงานเก็บของเก่าขาย แต่ขณะนี้ไม่มีเงินซื้อกับข้าว จึงได้โพสต์ขายทัพพีตามที่ได้นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดนางอรวรรณยาหุ่นทอง ประธานคณะกรรมการสตรีอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ได้นำคณะเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนตำบลเสดียง นำเครื่องอุปโภคบริโภค และของใช้ที่จำเป็นนำไปมอบให้เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น และนอกจากนั้นยังได้ควักเงินซื้อทัพพีจากนางสาวสุกัญญาที่ประกาศขายในราคา 2,000 บาท นางอรวรรณยาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า หลังจากทราบข่าวองค์การบริหารส่วนตำบลเสดียง ก็ได้รีบเข้ามาช่วยเหลือ ทั้งที่ผ่านมาอบต.เสดียง ก็ได้เข้ามาดูแลและช่วยเหลือบ้างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเครื่องนุ่งห่ม ชุดนักเรียน แต่เมื่อทราบว่าครอบครัวนี้ได้รับผลกระทบจนแทบจะไม่มีเงินติดบ้าน และไม่มีอาหาร จึงได้นำข้าวสารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป น้ำดื่มมามอบให้ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสดียง ยังได้ฝากมอบเงินมาให้อีก 2,000 บาท เพื่อนำไปเป็นค่าใช้จ่ายในครัวเรือนอีกด้วย รวมทั้งเตรียมหารือที่จะหาอาหารให้ผู้เดือดร้อนรายนี้ได้ทำเพื่อจะมีรายได้ที่มั่นคงต่อไป นอกจากนั้นนางสาวพิมพร พรพฤติพันธ์ สส.จังหวัดเพชรบูรณ์ ยังได้มอบข้าวสารชุดยาสามัญประจำบ้าน แอลกอฮอล์สำหรับล้างมือ และหน้ากากอนามัยไว้อีกด้วยจำนวนหนึ่ง ด้านนางสาวสุกัญญาเปิดเผยว่า ตนรู้สึกตื้นตันและดีใจเป็นอย่างมาก ในตอนแรกที่โพสต์ขายทัพพีนั้น เพียงเพื่อจะนำเงินมาซื้อข้าวสาร และเอาไว้เป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัว แต่ปรากฏว่าได้มีเจ้าหน้าที่จากอบต.เสดียง และสส.เข้ามามอบข้าวสารและของกินของใช้ต่างๆ ตนดีใจจนบอกไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะขอบคุณอย่างไรดี ข้าวของเครื่องใช้ที่ได้นี้คาดว่าจะใช้ได้หลายเดือน แต่ทั้งนี้ตนก็ยังจะต้องทำงานเก็บของเก่าเพื่อเก็บเงินสะสมไว้ใช้ในยามจำเป็นต่อไป ตอนนี้ตนสบายใจขึ้นมาก เหมือนได้ชีวิตที่ดีกลับคืนมาอีกครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ